สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ติงตังอยู่ที่ อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมเป็นอ่าเทศกาลนะครับงานงิ้วนะครับงานงิ้วงานเจ้าปู่นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับอยู่บริเวณปีนี้เพิ่นจัดอ่าอยู่บริเวณอ่างเลิงซิวนะครับอ่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นอ่าเทศกาลงานประจำปีเนาะช่วงฤดูหนาวก่อนปีใหม่นี่นะครับผมก็จะเป็น อ่างานประเพณีงานเจ้าปู่นะครับงานงิ้วนะครับผม มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องนะครับมาอ่าย่างเบิ่งนะครับอ่าบรรยากาศนะครับไฟแสงสีและก็ร้านค้าร้านขายต่างๆนะครับมีอ่าร้านขายของขายอาหารนะครับขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็ไฮไลต์ของงานงิ้ว แต่ละปีนะครับก็จะเป็นหมอลำนะครับมื้อนี้นะครับอ่าหมอลำก็จะเป็นหมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมซึ่งก่อนที่เราจะถึงหมอลำเนาะอ่าบริเวณทางเข้าเนาะก็จะเป็นอ่า ร้านขายของนะครับซึ่งก็ใช้ <laughs> ใช้เวลาย่างอยู่โดนเติบนะครับก็ยังดีว่าอ่าช่วงนี้นะครับอากาศเริ่มเย็นลงเนาะหนาวนะครับมีลมพัดวอยๆมานะครับแล้วก็บริเวณที่จัดงานนะครับก็จะเป็นอ่าง อ่างเก็บน้ำนะครับผมอยู่ตรงนั้นนะครับแต่เฮ็ดให้อากาศเย็นลงไปอีกนะครับผมอ่านี่ก็ร้านบ๊ะจ่างนะครับผมก็เป็นตาแซ่บมีเกาลัดขายนำนะครับผม ของกินนี่เยอะแยะเลยครับผมเป็นต้นว่าร้านนี้ก็เป็นร้านลูกชิ้นร้านไก่ทอดนะครับอย่างละลานตาเลยนะครับประมาณ อ่าห้าร้อยถึงหนึ่งกิโลประมาณนั้นมั้งนะครับอ่าข้างทางก็จะมีขายของไปเรื่อยๆนะครับหลายๆอย่างผลไม้ก็มีครับผมทุเรียนเนาะอู้เป็นตาแซ่บเดะ <laughs> หอมเนาะครับหอมห่วยๆครับผมย่างกายนะครับทุเรียนนะครับมีหมากทุเรียนนะครับมีอ่าหมากลำไยนะครับแล้วก็หมากส้มเขียวหวานนะครับผม อ่ามาวางขายเนาะให้บริการพ่อแม่พี่น้องเนาะย่างผ่านไปผ่านมามื้อนี้คนก็หลายนะครับผมเอ้าทางนี้ก็มีองุ่นนะครับมีองุ่นแดงเนาะสองกิโลร้อยพะนะนะครับ ไม่แพงเนาะหน่วยใหญ่ๆเลยครับเป็นตาแซ่บเป็นตาหวานหายขาด <laughs> ย่างไปก็อยากกินนำนะครับผมมีหลายๆอย่างเลยนะครับ อ่า อันหมู่เขาเจ้าก็ย่างออกก่อนไปพู้นล่ะครับผมติงตังก็คาแต่หาเบิ่งแนวอยู่แนวกินเนาะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศนะครับมีอ่ายำมีอิหยังหลายๆอย่างนะครับย่างไปเรื่อยๆอ่าฝั่งตรงข้ามกันนะครับติงตังก็อ่า ก็จะเก็บไว้ท่าเป็น คลิปมื้อถัดไปเนาะ <laughs> เพราะว่างานมันมีห้าวันนะครับมีหมอลำห้าคณะก็ต้องเข้ามาเปิดงานให้เขาเจ้าครบทั้งห้ามื้อเดะครับผม <laughs> แต่ว่ามื้อนี้นะครับเป็นหมอลำคณะปฐมบันเทิงศิลป์นะครับซึ่งก็อยู่บริเวณสุดพู้นนะครับสุดอ่างทางพู้นนะครับผมก็ต้องใช้ย่างกว่าจะเดินเข้าไปถึงนะครับผมก็ต้องผ่านของอยู่ของกินเนาะของเล่นอิหยังมากมายเยอะแยะเลยนะครับผม บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นขายส้มเขียวหวานกับขายหมักทันนะครับ พุทรานะครับ บริเวณด้านหลังนะครับก็จะเป็นลานเบียร์เนาะมีการเปิดเพลงอ่าร้องเพลงนะครับที่เป็นอ่าของค่ายต่างๆมีลิขสิทธิ์นะครับผมก็ติงตังก็เลยคลิปนี้ก็เลยต้องได้ปิดเสียงไปนะครับมีสตรอเบอรี่นำเด้ครับพี่น้องอ่าไม่จำเป็นต้องอยู่บนเขาไม่จำเป็นต้องอยู่บนดอยเนาะอยู่นำบ้านเฮานะครับก็มีสตรอเบอรี่กินมีอาหารญี่ปุ่นมีซูชิอุ้ยมีซัมเบอร์ปีบนะครับสำหรับอ่าผู้ใดที่มาอยู่มากินเนาะก็เป็นสวรรค์เลยแหละนะครับอ่างานเทศกาลแบบนี้นะครับผมอากาศเย็นๆเนาะมาหาอ่าย่างเสริมเย็นกินบรรยากาศฟังลำนะครับแล้วก็งิ้วนะครับก็จะอยู่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งติงตังก็จะอ่านำเสนอในคลิปถัดๆไปเนาะครับผมเพราะว่างานงิ้วเนาะไฮไลท์อ่างานงิ้วของคนอีสานก็อยู่ที่หมอลำเด้ <laughs> เพราะว่างิ้วก็ฟังบ่รู้เรื่องนะครับว่าเพิ่นอ่าเล่นเรื่องอิหยังแต่ว่าก็เป็นตาม่วนนะครับมีการต่อสู้กันนะครับมีการอิหยังโฉงเฉงๆแบบว่าเอ่อเป็นอ่าแบบแนวโบราณโบราณนะครับก็เป็นตาม่วนอยู่นะครับผมแต่ว่าอ่านำบ้านเราเนาะก็เป็นธรรมชาติเนาะทางอีสานนะครับก็ต้องเป็นหมอลำก็ต้องมาเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมย่างไปย่างมาก็ยังบ่สุดอยู่เดะครับผมแต่ว่าใกล้ก็ใกล้เข้ามาแล้วล่ะครับผมใกล้บริเวณงานใกล้อ่าร้านหมอลำมาแล้วเนาะมีหมึกย่างหมึกอิหยังก็มีเดะ <laughs> เป็นตาย้านเนาะครับเนาะอ่าเห็นข้างหน้านั่นนั่นก็คือเป็นบริเวณที่เป็นอ่าหมอลำนะครับซึ่งก็เป็นไฮไลต์ของงานนี้แล้วนะครับผมก็เริ่มเปิดทำการแสดงพอดีนะครับสำหรับหมอรำหมอลำนะบ่แม่นหมอรำหมอลำนะครับประถมบันเทิงศิลป์นะครับมื้อนี้นะครับผมก็มาเบิ่งหมอลำกันนะครับผมซึ่งก็อ่าบ่สามารถที่จะให้เบิ่งบรรยากาศสดๆได้หลายปานใดนะครับเพราะว่าก็เนื่องด้วยว่าอาจจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์แหน่นำหลายๆอย่างนะครับก็เลยให้เบิ่งเป็นกระท่อนกระแท่นให้เบิ่งเป็นบรรยากาศเป็นน้ำจิ้มนะครับผมถ้าอยากอ่าม่วนอยากซื่นก็มาอ่าบริเวณงานนะครับมาเบิ่งของจริงเลยนะครับผมรับรองว่าม่วนแน่นอนนะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะสำหรับงานงิ้วงานเจ้าปู่นะครับผมก่อนที่จะถึงปีใหม่เนาะครับผมแล้วปีใหม่ก็จั่งว่ากันอีกอย่างหนึ่งนะครับผมขอบคุณพ่อแม่เนาะพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของติงตังโดยดีเสมอมานะครับคลิปหน้าติงตังก็จะนำเสนออาจจะเป็นงิ้วล่ะครับแล้วเป็นกีฬาอิหยังต่างๆล่ะในบริเวณนั้นนะครับซึ่งติงตังก็พยายามที่จะเข้ามานะครับผมเพราะว่าอากาศมันเย็นก็อยู่ดึกบ่ได้เนาะน้ำมูกไหล <laughs> น้ำมูกน้ำตาไหลนะครับผมมื้อนี้ก็เบิ่งหมอลำม่วนๆนำกันนะครับประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมขอบคุณครับ
วันนี้พวกลูกหลานว่าสิลงส่งน้ำเทพ
โดราหัวใจคือจังถือ